วันนี้แม่บ้านจะพามาทำเยื่อไผ่เต้าหู้น้ำแดงค่ะ อร่อยไม่แพ้กระเพาะปลาน้ำแดงเลยนะคะ ได้โปรตีนจากเต้าหู้ แล้วก็เห็ดค่ะ ทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน ไม่ต้องพึ่งร้านอาหารค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ เห็ดออรินจิ หรือว่าชิเมจิค่ะ แล้วก็เต้าหู้ทอดแบบบางนะคะ เยื่อไผ่แห้งค่ะ เดี๋ยวต้องนำไปแช่น้ำก่อนค่ะ แช่น้ำนิ่มแล้วจะได้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เห็ดหูหนูขาวด้วยนะคะ ฟองเต้าหู้แผ่นค่ะ เป็นแบบสำเร็จรูปค่ะ เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มเลยค่ะ หัวไชเท้าผักชีค่ะ ถ้าเรามีเครื่องไม่ครบเราก็ใช้แค่เห็ดกับเต้าหู้ได้ค่ะ นี่ค่ะ แม่บ้านไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะคะ แบ่งออกมาค่ะ แม่บ้านจะทำเพียงสองถ้วยค่ะ ทุกอย่างก็ถูกหั่นเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราไปลงมือทำกันค่ะ นำรากผักชีกระเทียมบุบผัดให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วใส่เห็ดหอมลงไป ผัดพอให้มีกลิ่นหอม แล้วตักขึ้นพักไว้ค่ะ ตั้งน้ำใส่หัวไชเท้าลงไป เกลือป่นค่ะ พอน้ำเขาเดือด ก็ใส่เครื่องที่เราผัดเอาไว้ลงไปค่ะ ปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวานเพื่อให้สีสวยงามค่ะ ผงปรุงรส ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ หรือใครมีน้ำซุปก็ใช้น้ำซุปค่ะ จะได้รสหวานอร่อย ลองชิมรสดูค่ะ แม่บ้านจะเพิ่มซีอิ๊วขาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนๆหน่อยนะคะ ชิมรสอีกรอบค่ะ ได้ที่แล้วเราก็ใส่เยื่อไผ่เห็ดหูหนูขาว ฟองเต้าหู้ เต้าหู้ทอด เห็ดออรินจิ เห็ดชิเมจิ ใครมีเห็ดอะไรก็ใส่ได้นะคะ เห็ดเข็มทองก็ใส่ได้ค่ะ ปิดฝาให้เดือดค่ะ เรามาละลายแป้งนะคะ แป้งข้าวโพด สองช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด ห้าช้อนโต๊ะ ใครจะใช้แป้งมันแป้งเท้าก็ได้เลยนะคะ คนให้ละลายค่ะ เสร็จแล้วนำมาใส่ในหม้อค่ะ ทยอยใส่แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ใครอยากให้ข้นกว่านี้ก็เพิ่มแป้งได้ค่ะ โรยผักชีค่ะ อืม น่ากินแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะใส่เหล้าจีนค่ะ ถ้าใครไม่มีจริงๆก็ไม่ต้องใส่ได้ค่ะ กลิ่นหอมมากๆค่ะ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะคะ พอใส่เหล้าจีนลงไป เรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เวลาที่เราจะกินนะคะ เราก็ใส่จิ๊กโฉ่ค่ะ จะออกรสเปรี้ยวนะคะ กลิ่นหอมค่ะ หรือว่าใครจะใส่พริกส้ม พริกน้ำส้มได้เลยค่ะ คนๆให้เข้ากันค่ะ มาค่ะ มาชิมด้วยกันค่ะ อืม น่ากินมากๆค่ะ นี่ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สดร้อนๆ อร่อยสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้า เมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ